สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้คุณแม่นะคะ มาเดินป่าค่ะ แล้วก็มาเดินดงนะคะ อันนี้ดงอะไรทราบไหมเอ่ยนี่ลูกเขายังทานยังเก็บไม่ได้นะคะ ยังเป็นลูกเขียวๆอยู่ต้นใหญ่มากๆเลยก็คือ Walnut ค่ะคุณผู้ชมค่ะ สูงขึ้นไปข้างบนนู่นเลยเห็นไหมคะ ต้องรอเขาร่วงอะค่ะ แต่ไอ้ต้นแบบ ต่ำๆก็จะมีคนมาเก็บเร็วไปก่อนคุณผู้ชมค่ะ อันนี้คุณแม่ ที่ถ่ายให้ดูว่าปีที่แล้วจำได้ไหมคะว่าคุณแม่เก็บมานะคะ นี่นะคะ เดินดูรอบๆต้นกันนะคะ เห็นไหมคะ จะมีลูกเยอะมากตอนนี้ออกเยอะมากบางทีแข่งกับคนที่เขามาเก็บไม่ทันนะคะบางทีเขามาเช้าก่อนคุณแม่คุณผู้ชมค่ะ นี่แล้วก็เลยพาลูกโมขึ้นมาด้วยอะค่ะ อันนี้ลูกโมเขามาอยู่ในดง <laughs> นี่เห็นไหมคะ ขึ้นไปขนาดอย่างนี้เลยคุณผู้ชม แหมอยากจะเก็บไปเผื่อคุณผู้ชมจังเลยคุณผู้ชมขา นี่นะคะ ให้เห็นอีกนะคะ นี่คุณผู้ชม นี่ เห็นไหมคะ นี่ค่ะคุณผู้ชมขาโอ้ยแบบสดๆ บี โอ ด้วยเออออร์แกนิกด้วยนะคะคุณผู้ชม ต้นใหญ่มากเลย แต่ถ้าคุณผู้ชมมองทะลุผ่านเข้าไป อันนั้นจะเป็นดง ลูกเกาลัดทั้งหมดเลยคุณผู้ชมขา เยอะมากเลย อันนี้ก็จะมีที่เห็นข้างหน้าต่อไปก็คือ ก็ต้น Walnut แหละค่ะ Walnut นะคะคุณผู้ชม ข้างใต้นั่นก็คือ Kastanien นะคะ โอเค คุณแม่จะพา เดินลอดไปนะคุณผู้ชม ตามคุณแม่ อันนี้มันจะเป็นดงเลยค่ะคุณผู้ชม มาเก็บทุกคนมีสิทธิ์มาเก็บได้นะคะ มาเก็บได้ อันนี้คุณแม่จะพามาข้างใต้ต้น คุณผู้ชมเห็นเครื่องบินไหมคะ จะมืด จะมืดใช่ไหมคุณผู้ชมเนี่ยค่ะ ถ้าไปข้างในทางนู้นอีกนะคุณผู้ชม ก็จะมี เนี่ย เวลาเขาร่วงจะร่วงลงพื้นแบบนี้ที่คุณแม่มาเก็บคุณผู้ชมก็เห็น ไม่ทราบว่าดูวิดีโอแล้วจำวิดีโอคุณแม่ได้ไหมคะที่คุณแม่เริ่มถ่ายครั้งแรกตอนนั้นเมื่อปีที่แล้วอะค่ะ เป็นฤดูช่วงใบไม้ร่วง นี่นะคะ นี่นี่เขายังเป็นสี เขายังเป็นลูกเขียวอยู่ค่ะ เดี๋ยวอีก ประมาณ สองเดือนคุณผู้ชม นี่คุณแม่เข้ามาข้างในดงแล้วนะคะ อีกประมาณสองเดือนนะคะเขาก็จะ เขาก็จะออก เอ่อเขาเรียกว่าตอนนี้ออกลูกแล้วคุณผู้ชมค่ะ นี่นะคะ นี่ลูกเขากำลังเขียว นี่นะคะ Kastanien ที่ลูกเขียวๆนี่นะคะ คุณผู้ชม นี่ค่ะ ขึ้นไปให้ดูเลยเห็นไหมคะ ใกล้ๆเลยเห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวพออีกสองเดือน เราก็จะมาเก็บได้ เขาก็จะแก่ พอแก่เสร็จเขาก็จะแตก แตกเสร็จเขาก็จะร่วงลงมาข้างล่างอะค่ะ เราก็จะเก็บที่ร่วงๆที่คุณแม่เคยเก็บไปนะคะเนี่ย เห็นไหมคะ เยอะมากเลยเนี่ย นี่เป็นดง อันนี้ก็จะมีต้นคู่กันนั่นก็คือ Walnut อีกเหมือนกันนะคะ เนี่ยค่ะ เป็นแถวเลยคุณผู้ชม นี่ โอ้ เดี๋ยวต้องไปดูต้น ต้นแก่ๆหรือเปล่านะ ต้นใหญ่อยู่นู่นถ้ามองไปนะคะ เดินไปไม่ได้เพราะหญ้านะคะ อันนี้ยังดีที่ว่าไม่มีหญ้าคมๆอะค่ะ อันนี้เหมือนกันเห็นไหมคะ นี่เยอะมากเกาลัด เห็นไหมคุณผู้ชม แม่ออกมาเดิน เที่ยวแล้วชวนลูกโมมา บอกลูกโม มาดูลูกเกาลัด แล้วไม่รู้ว่าลูกโมคราวหน้าจะมา ทันช่วยกันเก็บช่วยคุณแม่เก็บหรือเปล่าเนี่ยไม่สูงมากๆคุณผู้ชมปีนขึ้นไปไม่ได้นะคะคุณผู้ชม เนี่ยค่ะ ก็จะยาวไปหมดเลยเนี่ย เห็นไหมคะ นี่เนี่ยอย่างพวก ลูกที่มันอยู่ข้างล่างเสร็จก่อนทุกทีค่ะคุณผู้ชม พวกตุรกีเนี่ยตุรกีเนี่ยจะมาเก็บมากที่สุดเลยค่ะ แล้ว บางทีเขาเก็บนะคะเขาเก็บเยอะๆเขาก็เอาไปขายอะคุณผู้ชมค่ะ คุณแม่ก็อยากไปขายเหมือนกัน <laughs> ไม่รู้จะไปขายที่ไหนคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวนี้เริ่มงกเงินแล้วค่ะ ตอนก่อนไม่ค่อยงกนะคุยไปงั้นละค่ะนี่นะคะที่เห็นรอบๆทั้งเนี่ยคือจะเป็นดงลูกเกาลัดทั้งหมดเลยคุณผู้ชมนี่นะคะ ไม่ไม่ไม่ ไม่ ไม่เขาเรียกเลย ไม่ต้องกลัวเลยค่ะเวลามาเก็บอย่างน้อยมันก็ยังมีเหลือให้เราเก็บนะคุณผู้ชมค่ะ รอบไปหมดเลย นั่นนะคะ ถ้าเห็น อันนี้มันจะย้อนแสงหน่อยนะคุณแม่จะเดินกลับมาคุณผู้ชมค่ะ ไปถ่ายดูลูกโมทำอะไร ใต้ต้นไม้ นี่ค่ะคุณผู้ชมค่ะ เอาแค่ shortcut นะคะคุณผู้ชมให้อวดดูว่า เกาลัดอันนี้เก็บได้หมดอิสระเพราะเขานั่นมาแล้วก็จะเพราะนั่นก็จะมีบางทีจะมีทางสตาร์ทเนี่ยเห็นไหมคะลูกโม แล้วมันย้อนแสงจะเห็นลูกโมเงาเงาค่ะ นี่ค่ะ
สวยมากๆเลยค่ะแม่
นี่ สวยไหมคะ
เนาะ สวยมากๆแล้วแต่ละต้น
อือฮึ สมัยตอนที่ลูกโมเป็นเด็กชอบปั่นจักรยานมาเล่นที่นี่ไง
ใช่
เวลาเขาตอนเป็นเด็กอะค่ะเขาจะปั่นจักรยานมากับเพื่อนคุณพอเพื่อนมาถามหาเขาจะมาตามลูกโมที่นี่เพราะเขารู้ลูกโมมาอยู่ที่นี่ค่ะ
แล้วแต่ละต้นนะแม่ Kastanien เกาลัดเพียบทุกต้นเลยอะนะ
ใช่ใช่คือทั้งหมดนี่เป็นดงของเขาเลยอะ
อือฮะ
สมมุติว่าต้นไหนที่มันนั่นแล้ว ก็คือ เขาก็จะเอามาปลูกใหม่อะค่ะทางทางเมืองอะค่ะคือช่วยกันดูแลรักษากันทั้ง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 คนทั้ง เออเขาเรียกอะไรคนทั้งทั้งทั้งที่อยู่ที่นี่นะคะ โอเคนะคะเห็นลูกโมเดินเข้าไปไหมคะ <laughs> ไปแล้วค่ะบ๊ายบายนะคะแล้วเจอกันค่ะ สวัสดีค่ะถ้าชอบวิดีโอนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ให้คุณแม่กับลูกโมด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะรักธรรมชาตินะคะ